หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย เป็นผู้ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมทุกภารกิจหลักของสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไป มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงกลยุทธ์ มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการพัฒนาสถานศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง ริเริ่มมิติใหม่ โนนเห็นวังชัย อ่านได้เขียนคล่อง หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย จึงมีแนวคิดว่า ควรสร้างเครื่องมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กสามารถอ่านได้เขียนคล่อง และเสริมสร้างพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพโมเดล พี ดี ซี เอ ได้จัดทำสื่อ ริเริ่มมิติใหม่ โนนเห็นวังชัย อ่านได้เขียนคล่องขึ้น สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนได้เรียนรู้จากสื่อที่หลากหลาย อ่านได้เขียนคล่อง ครูผู้สอนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองในการจัดทำสื่อ นวัตกรรม สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยการเน้นย้ำอ่านได้เขียนคล่องให้เหมาะสมตามวัยได้ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนทุกคนมีทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ อ่านได้เขียนคล่องได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ครูเป็นมืออาชีพ และร่วมกันจัดการเรียนการสอนแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหาร ครูผู้สอน นักเรียน และผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาขนาดเล็กได้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง นวัตกรรมการบริหาร การจัดการเรียนรู้ เอ็น ดับเบิลยู Model หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ปัญหาสำคัญคือ ปัญหาคุณภาพผู้เรียน และปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอน จึงมุ่งพัฒนาใน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนรู้ ด้านการวัดและประเมินผล จากเหตุผลดังกล่าว นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนเห็นวังชัย จึงสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่อง นวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนรู้ เอ็น ดับเบิลยู Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีวิธีการเสริมสร้างสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เสริมสร้างสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย มีทักษะภาษาไทย อังกฤษ และเลขคณิต อ่านออก เขียนได้ เก่งคณิต วิทย์ ครูและผู้บริหารได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางแสงแขศรีฉายา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย เป็นผู้ที่ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณและวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย จากผลแห่งความมุ่งมั่น ความตั้งใจอันแรงกล้า และการประสานความร่วมมือของผู้บริหาร โรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียนทุกคน จนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาในโรงเรียนบ้านโนนเห็นวังชัย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป